คิวและง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินและขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายด้วยน้ำใจเรามีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเองสัก
คิวพกโชคชะตา
ไม่ต้อง
ครู่นะคะลูกค้า
เจ็บปวดเสียใจ
สักครู่เดียว
ร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา สักครู่ค่ะลูกค้า ตื่นเต้นจังเลย ใครที่อยากมีรายได้ใครที่อยากสร้างกำไรบนโลกออนไลน์นะคะมาช่องนี้ค่ะ แม่บอกได้คำเดียวปังหนักมาก สักครู่นะคะสักครู่ ขอแชร์ก่อน
ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้
รวยให้
นะคะมาตอนนี้นะคะอาจจะแบบว่า
เงินทอง
ทรงพลังนิดนึงมาด้วยความแบบ
น้ำใจ
เรียบหรู
สูง
ดูแพงก็แม่นี่แหละ
เบิกบานใจ
ใครบอกแม่บอกเอง
นะด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
พร้อมยังพร้อมยัง ชะตาขาขึ้นนะชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา อ้าว
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดความคนกำลังแห่ง
ด
ตื่นเต้นีนะลูก
ทุกอย่าง
คือสัว
มาถูกทางทำเองรู้
สักครู่เดียวนะคะผู้ได้เล่นออนไลน์แล้วนะคะเล่น Facebook แล้วไม่มีกำไรมาช่องนี้
ฟู
มาอยู่กับแม่นี่เดี๋ยวแม่สอนเอง
แสง
นะคะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา
อย่าใจ อย่าใจกระ
ขออนุญาตอ่านชื่อขออนุญาตค้างชื่อเพลงนี้โหลดได้ที่ไหนคะช่อง
เป็น
YouTube ค่ะ ค นันนะคะครูนันช่องนี้โหลดที่นะคะช่อง YouTube เดี๋ยวแม่หาชื่อช่องให้ เดี๋ยวแม่หาชื่อช่องให้สักครู่นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวแม่หาซื้อช่องให้นะคะช่องนี้นะคะอุ้ย ถ้าพูดถึงการโปรโมทเนี่ยบอกแม่นะคะเดี๋ยวแม่จัดให้นะคะ เดี๋ยวแม่จะชื่อช่องให้ สักครู่ ไปแล้วไปแล้ว ชื่อช่องนะคะพี่น้องคะชื่อช่องของครูสิตานะคะ Universe Music Plus นะคะ Universe Music Plus นะคะไปติดตามได้เลย
ทำอะไร
Universe Music Plus เพลงประจำบ้าน
ชีวิตก็เลยสน
ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี อยู่ในช่วงข่าวชื่อสวัสดีโค้ชจ๋าด้วยพี่พัชรินนะคะ มาเรียนตลอดมาเรียนกับคุณน้ำตังตลอดสวัสดีโค้ชจ๋าสวัสดีพี่อัมพลด้วยสวัสดีค่ะลูกสาวนะคะพม่าเมียนมาสาวมงนะคะยินดีต้อนรับนะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชแนนด้วยนะคะลูกสวัสดีนะคะจากสปป.ลาวนะคะลูกศิษย์จากสปป.ลาวนะคะสวัสดีนะคะคุณดวงใจจากประเทศมาเลเซียลูกเจี๊ยบด้วยนะคะคุณธนวันใช่ไหมคะพี่จันด้วยโอ้โหคนใหม่เยอะมากปรบมือให้กับคนใหม่ค่ะโอ้มาเยอะมากนะคะหรือบางคนที่แบบแอบเรียนกับครูอยู่แล้วนะคะเพิ่งปรากฏตัวนะคะยินดีด้วยนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะสวัสดีนะคะพี่มุกนะคะจากประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะสวัสดีโค้ชป้องเหน่งด้วยค่ะ สวัสดีพี่นิชานะคะสวัสดีค่ะ คือน่ารักแท้สวัสดีเทียราจากกัมพูชาด้วยลูกสวัสดีค่ะ คนใหม่เยอะมาก สวัสดีโค้ชอาหมวยด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะอยู่ในคลื่นนี้มีแต่ม่วนกับความเฮงและความปังนะคะ วันนี้ครูต้องบอกก่อนนะครูต้องบอกก่อนใครที่เข้ามานะคะอยู่ช่องครูนับตังนี้ครูจะบอกเลยว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตไปตลอดกาลจากคนที่ไม่มีกำไรจากคนที่ไม่มีรายได้ครูกล้าการันตีค่ะกล้าการันตีและกล้ารับประกันทุกคำสอนนะคะครูนับตังเองเกิดจากลูกหลานชาวนาเป็นคนลูกหลานชาวนาค่ะไม่ได้มีพื้นฐานที่ร่ำรวยเลยค่ะลูกค้าทำอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะเป็นลูกจ้างเขานะคะมา12 ปีนะคะพ่อแม่ทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงปลานะคะทำแบบนี้กรีดยางทำแบบนี้นะคะชีวิตครูก็เหมือนกับเด็กบ้านนอกทั่วไปค่ะครูก็เหมือนเด็กบ้านนอกทั่วไปที่ตามหาความฝันของตัวเองที่ตามหาความฝันของตัวเองนะคะมี หมอน1ใบผ้าห่ม1ผืนนะคะมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆนะคะเป็นห้องเช่าของบริษัทค่ะ เป็นห้องเช่าของบริษัทนะคะมาอยู่กับพี่สาวนะคะ เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะเพราะพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสียให้เราเรียนเราจบม.6 ค่ะครูเรียนจบม.6 ค่ะทีแรกและครูก็มาทำงานเป็นอดีตสาวโรงงานค่ะครูทำงานสาวโรงงานนะคะหลังจากนั้นค่ะทำไปด้วยเรียนไปด้วยทำไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะครูอยู่จังหวัดสมุทรสาครน่าจะประมาณเกือบ7 ปีนะคะแล้วครูก็จบนะคะปวสพอจบปวสเสร็จปุ๊บครูก็ต่ออีกค่ะครูก็ต่อจบปริญญาตรีเพราะครูเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งที่ครูเรียนจบครูจะสามารถบรรจุเข้ารับราชการได้และทำให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นนั่นคือสิ่งที่ครูคิดนะคะนั่นคือสิ่งที่ครูบอกกับตัวเองมานะคะแต่มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่มันไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เป็นลูกหลานชาวนาเหมือนกันค่ะโอเคนะคะเหมือนกันเลยนะคะ นะคะและทีนี้ค่ะทำไมครูถึง เลือกที่จะเรียนต่อเพราะครูอยากจะเข้ารับราชการเพราะครูรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราเป็นเจ้าคนนายคนคือเราได้ยินพ่อเราได้ยินแม่เราบอกเนาะการที่เป็นเจ้าคนนายคนมันจะทำให้เราแบบ มันรวยขึ้นอ่ะแต่พอเราจบปริญญาตรีมาปุ๊บเราไม่มีเส้นไม่มีสายค่ะ เราไม่มีเส้นไม่มีสายค่ะเราไม่สามารถเข้ารับราชการได้ถามว่าเรียนเก่งไหมครูก็เรียนเก่งนะคะ ครูก็เรียนเก่งนะแต่สอบไม่ติดค่ะ สอบไม่ติดค่ะเคยไปสอบการไฟฟ้าก็ไม่ติดค่ะเคยไปสอบ คืออะไรที่มันเกี่ยวกับข้าราชการอะครูไปสอบหมดเลยไม่ติดค่ะไม่ติดสักที่นะคะ อาจจะด้วยแบบ เรายังไม่มีศักยภาพมากพอหรอมั้งประมาณนั้นนะคะเราไม่ได้โทษใคร ไม่มีศักยภาพมากพอเลยก็เลยไม่สามารถเข้าหน่วยงานต่างๆได้นะคะไม่เก่งมากพอค่ะประมาณนั้นนะหลังจากนั้นทำไงต่อก็มาทำงานค่ะเหมือนเดิมเป็นลูกจ้างเขาเหมือนเดิม12 ปีค่ะที่ครูเป็นลูกจ้างเขา ครูมีแต่เงินที่ใช้กินไปวันๆแต่ยังไม่มีเงินเก็บมากเท่าที่ควร คือตั้งใจเก็บเงินนะคะ1 ปีคือครูเป็นคนชอบลองของอะค่ะ ชอบลองของเฮ้ยวันนี้เราทำงานประจำเนี่ยอยากจะเก็บเงินเอาจริงๆอยากจะเก็บเงินเนี่ย จริงๆจังๆเนี่ยไหนลองเก็บดูซิครูตั้งใจเก็บ1 ปีค่ะครูได้100,000 บาท งานประจำของครูค่ะ1 ปีค่ะ12 เดือนเก็บได้100,000 บาท ถ้าวันนี้ครูจะเอาเงินปลดหนี้ ให้พ่อครูเป็นหนี้พ่อกับแม่ครูเป็นหนี้ครูเองไม่มีหนี้ต้องบอกก่อนแบบนี้พ่อครูเห็นพ่อกับแม่เป็นหนี้แล้วครูไม่อยากเป็น ครูไม่อยากเป็น ซื้ออะไรก็ตามแต่ซื้อโทรทัศน์ซื้อตู้เย็นครูไม่เคยไปผ่อนค่ะครูซื้อเงินสดค่ะเพราะครูไม่อยากเป็นหนี้ใคร ครูเป็นแบบนั้นนะคะและที่สำคัญคือ เราเขาเรียกว่า คนเป็นหนี้อะเนาะจะทำแบบไม่มีเงื่อนไขถ้ามีคนรวยมาสอนเรานะให้แบบมีทางลัดอะแล้วเป็นอาชีพที่สุจริตอะ ฉันจะทำมันโดยไม่มีเงื่อนไขค่ะครูพยายามตามหาค่ะทุกคนค่ะครูพยายามตามหามันมีใครไหมวะที่แบบคนรวยแล้วมาสอนคนจนให้รวยเนี่ยมันมีไหมครูเห็นแต่คนรวยเขาสอนคนรวยอ่ะครูเห็นแต่คนรวยเขารวยอยู่แล้วอ่ะเขาก็สอนคนรวยอ่ะ คนรวยก็รวยเอ้ารวยเอาคนจนก็จนเอาจนเอา มันไม่มีอ่ะแล้วครูก็อยู่มาวันหนึ่งค่ะครูก็เล่น Facebook ค่ะเหมือนพวกเรานี่แหละนะคะภาพมันชัดภาพชัดเจนไหมคะไม่อันนี้เนาะ นะคะคลื่นแรงใช่ไหมลูก ได้ไหม โอเคยัง ภาพชัดเสียงชัดไหมลูกหรือว่ามันค้าง ชัดเจนแล้วแม่โอเคนะคะ ก็ต้องขออุ้ยกำลังเข้าเนื้อหาอย่างดีเลยนะคะจริงไหมเคยคิดเหมือนครูไหมคนรวยก็รวยอ้าวรวยเอาคนจนก็จนอ้าวจนเอาเคยคิดเหมือนครูไหมนะคะ แล้วทีนี้ค่ะพอครูก็มาเจอนะคะครูสิตานี่แหละ เราเล่น Facebook เราก็มาเจอครูสิตา เจอครูสิตาครูสิตากำลังแบบไลฟ์สดแต่งหน้านะคะใช้แป้งนะคะชัมโบแต่งหน้าตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมเบิกบานจังเลยทำไมมีความสุขจังเลย แล้วเราก็เลยเข้าไปเรียนรู้ค่ะเห็นไหมคะวันนี้ day ที่2นะคะวันนี้ day ที่2 day ที่2นะที่วันนี้เราอยากสร้างกำไรหรือเราอยากสร้างรายได้บน Facebook คือครูเข้าไปเรียนรู้กับครูสิตา ครูเข้าไปเรียนค่ะครูเข้าไปดูผู้หญิงคนนี้ ครูยังไม่ได้ตัดสินใจเชื่อนะคะก่อนอื่นครูต้องบอกแบบนี้ค่ะครูบอกแล้วว่าครูเป็นคนชอบลองของ ครูเป็นคนชอบลองของครูยังไม่ตัดสินใจเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ สำเร็จจริงครูยังไม่เชื่อครูเข้าไปแวบแรกอะไรวะ เต้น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 เอาสินค้ามา ใช้เอาสินค้ามาถ่าย คุยกับสินค้า อะไรวะมาคุยกับสินค้าด้วยอะไรขอโทษสินค้าอะไรขอบคุณสินค้าวะอะไรคือขอบคุณตัวเองอะไรคือขอโทษตัวเองไม่เข้าใจค่ะ คืออะไรหรอ ทำไมอ่ะทำไมต้องคุยกับสินค้าบ้าบอคอแตกมากเลยนั่นคือสิ่งแรกค่ะที่ครูได้ยินครูสิตาพูด แล้วครูก็ฟังอีกค่ะครูก็ฟังค่ะเขาบอกว่าคำหนึ่งนะที่มาสะกิดใจครูนะที่เขาพูดในคลิปนั้นเขาบอกว่า คนเราอ่ะไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วตายหานะเว้ยแต่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขนี่แหละคำนี้แหละ ครูก็เลยตัดสินใจเข้าไปดู โอ้ทำไมพูดโดนใจจังเลยวะ ที่ผ่านมากูแม่งทำงานหนักงกงกงกกูไม่เคยใช้ชีวิตเลยกูไม่เคยเที่ยวเลยเอาจริงๆเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ยอายุ30 ปีเนี่ย เชื่อไหมไม่เข้าผับนะคะนับครั้งได้เลยเข้าผับแค่2 ครั้ง เข้าผับไปเที่ยวไปเต้นนะเราชอบเต้นนะแต่เราไม่กินเหล้าอยู่แล้วนะคะครูเป็นคนไม่เอาเหล้าค่ะ ครูเป็นคนที่ไม่กินเหล้าค่ะครูบอกเลย มันมีที่มาค่ะทำไมครูไม่กินเหล้าครูไม่เคยเอาเหล้าเข้าปากเลยค่ะ ศีลข้อ5นี่ครูโห อันดับหนึ่งเลยนะคะครูไม่กินนะคะต่อให้มีคนมาชนแก้วมามอมครูไม่กินค่ะ ครูต้องบอกก่อนนะคะ นี่แหละมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตเราไม่เคยไปเที่ยวครูไม่เคยไปเที่ยวเลยไปเที่ยวทะเลถ้าบริษัทไม่จัดครูไม่ได้ไปหรอกค่ะจริงๆครูไม่ได้ไปถ้าไปทำงานโรงงานนะคะเป็นอดีตสาวโรงงานถ้าบริษัทนะคะไม่พาไปเที่ยวครูก็ไม่ไป ไม่เคยใช้ชีวิตทำแต่งานทำแต่งานทุกคนค่ะครูก็เลยตั้งใจฟังครูสิตาแล้วครูสิตาก็เลยบอกว่าถ้าวันนี้เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆในการเริ่มต้นเราต้องดูคลิปมหากาพย์21วัน แล้วครูก็เลยนี่แหละค่ะ ในการสร้างกำไรของครูคือครูเข้าไปเรียน ครูเข้าไปเรียนแต่คลิปมหากาพย์20วันไม่ได้สอนให้เราขายนะลูกสังเกตไหมงงไหมวันนี้หนูอยากสร้างรายได้ วันนี้หนูอยากมีรายได้แต่ทำไมคลิปมหากาพย์21วันไม่ได้สอนให้เราขาย ใครเป็นเหมือนครู ไหนใครเป็นเหมือนครูบ้าง เข้ามาทีแรก งงไหม ฉันอยากสร้างกำไรฉันอยากสร้างรายได้แต่ทำไมคุณตาให้ดูคลิปมหากาพย์20วันงงเหมือนครูไหมไหนใครงงกดหนึ่งมา ไหนใครงงกดหนึ่งมางงไหมงงมากค่ะ เราอยากสร้างกำไรเราอยากสร้างรายได้ให้เราไปดูคลิปมหากาพย์21วัน อะไรอ่ะอีนี่งงมากทุกคนค่ะอีนี่งงมาก ก็เลยแบบ คือแบบ ตัดสินใจอะค่ะคือแบบช่างมันไม่ถาม ก็เลยเข้าไปดูอ่ะโอเคมันไม่เกี่ยวกับการขายไม่เป็นไรอยากเข้าไปดูเหมือนกันเป็นยังไงพอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนี่คือคำนี้ไงครูก็เลยอยากเข้าไปดูครูบอกตลอดทุกคนค่ะครูอะชอบลองของครูอะชอบท้าครูอะชอบพิสูจน์ ครูก็เลยเข้าไปดูครูก็เลยเข้าไปเรียนตอนแรกงงค่ะงงมากค่ะเห็นไหมครูก็งงวันนี้เราจะสร้างกำไรทำไมเราต้องไปดูคลิปมหากาพย์21วันเพื่ออะไรวะ ครูเรียนรู้นะคะจับประเด็นดีๆ Day 2นี่คือการเรียนรู้คือการลองของคือการท้าพิสูจน์ ถ้าวันนี้เราอยากสร้างกำไร เหมือนคุณนับตังนะคุณอยากมีกำไรคุณอยากสร้างรายได้บน Facebook คุณต้องลองของค่ะคุณต้องเข้าไปเรียนดูค่ะ ไปวันแรกเลยค่ะคุณนับตังโอ้มีความมั่นหน้ามั่นหนกมั่นสะโพกมั่นเอวมากเข้าไปดูเสร็จปุ๊บนะคะคุณสิตาบอกว่าวันนี้นะคะทุกคนในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะคลิปมหากาพย์20วันวันแรกนะคะตอนนั้นยังเป็นโค้ชสิตามาแล้วเลยนะคะ เราก็เข้าไปดูค่ะเขาก็บอกว่า วันเนี้ยที่ผ่านมาเราต้องทิ้งอดีตให้หมดครูเข้าใจวันเนี้ย เราเจออะไรมาบ้างวันนี้ครูเข้าใจนะเราครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนวันนี้เราต้องถ่ายของเสียออกจากร่างกายอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันโปรแกรมไม่ดีสมมติว่าเราจะเนี่ยเริ่มการขายของออนไลน์เนี่ย มันไม่ดีเราคิดว่าตัวเองแบบล้มเหลวเลยเราผ่านอะไรมาเยอะเราเคยเปิดบิลมาแล้วขายไม่ออกเราไม่กล้าทำ วันนี้เราถ่ายของเสียออกให้หมดเราใส่พลังงานดีๆเราขอโทษเขา ครูก็เริ่มแบบว่ะที่ผ่านมา กูใส่ตัวเองเกิดมาเพื่อใช้หนี้ บางคนมันมี เขาเรียกว่ามันมี อุปสรรคแตกต่างกันหนูเข้าใจไหมบางคนเนี่ยจะแอนตี้กับการขายของออนไลน์แม่งเปิดบิลมาก็มาสต็อกของเยอะๆๆๆๆๆเข้าใจปะบางคนเจอแบบนี้ เปิดแบรนด์นี้ก็เหมือนเดิมสต็อกของดองของอู้บอกให้กูเปิดบิลสุดท้ายแล้วก็ทิ้งกูอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายไหม กูเปิดบิลมาแล้วกูก็แบบไม่สอนกูเลยอะไรก็ไม่รู้กูเปิดบิลมากูกะว่ากูจะขายดีซะหน่อยกูกลับกูขายไม่ออกเนี่ยบางคนจะเป็นแบบนี้แต่ครูไม่เคยเป็นครูไม่เคยเปิดแบรนด์ครูไม่เคยทำแบรนด์ครูไม่เคยทำงานเครือข่ายครูไม่เคยทำงานออนไลน์ครูเลยไม่แอนตี้หนูเข้าใจความหมายไหมครูเลยไม่แอนตี้อะไรเลยเพราะเราไม่เคยล้มเหลวแต่เรามาล้มเหลวที่ว่าเราหาเงินมาเท่าไหร่ก็หมดนี่ไง เข้าใจความหมายนี่คือประเด็น นี่คือประเด็นของมันสำหรับครูนับตังค์นะหาเงินมาเพื่อใช้หนี้ความหมายอ่ะก็เลยไม่เอาก็เลยแบบ ปัญหาของครูมันอยู่ตรงนี้ครูก็เลยแบบ ขอโทษเงินครูก็ขอโทษนะครูก็แบบ ยกมือไหว้ครูก็พูดคนเดียวเนาะเขาให้ทำครูจิตาให้ทำแบบนี้เนาะแล้วครูก็ทำตามครูจิตาครูก็บอกว่าอุ้ยขอโทษเงินทุกบาททุกสตางค์นะที่ผ่านมาเราก็หาเงินเก่งนะแต่ทำไมเราไปโทษเงินวะอุ้ยขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แบบถ้าไม่ได้เงินนะที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราอะ เราไม่มีกินมีใช้เลยนะขอบคุณเงินเดือนของฉันทุกบาททุกสตางค์ที่ส่งให้พ่อให้แม่ได้ใช้ให้เขาได้กินอิ่มให้เขาได้นอนหลับขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของเรานะถ้าเราไม่มีเงินในวันนี้ในเงินเดือนของเราในวันนี้นะ คงไม่มีคุณนับตังค์ในวันนี้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราครูขอบคุณการเงินเยอะมากเลยนะคะวันนั้นขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราแม้แต่บาทเดียว ถ้าไม่มีเงินนะ ซื้อข้าวเหนียวเนี่ย10 บาทเนี่ยมีเงิน9 บาทก็ไม่ครบนะ โอ้ขอบคุณเงินนะบาทนึงก็คือเงินน่ะบาทนึงอะถ้าขาดบาทนึงไปกูไม่ได้กินข้าวเลยนะ ขอบคุณการเงินของฉันนะ ขอบคุณนะที่สนับสนุนทุกอย่างเลยขอโทษนะในวันนั้นน่ะ เงินออกมาก็แบบเสียใจทำไมเงินไม่พอใช้ทำไมเงินมันหายากจังเลย ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจเพราะเราไม่รู้ตอนนี้เรารู้แล้วขอโทษนะขอโทษแบบขอโทษมากๆเลยอะที่ผ่านมาแบบโหเราไปคิดว่าเราแบบเงินเดือนออกมาเราน้อยใจอะ แล้วเราคิดว่าแบบ เงินออกมาแล้วเราแบบ หาเงินไปก็หมดอะเอาเงินมาใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์เลยอะไม่แปลกใจเลยกูหาเงินมาได้เยอะมากแล้วเงินไม่เหลือเลยอะขอโทษนะขอโทษการเงินของฉันมากขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจหนูไม่ได้ตั้งใจเงินหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆเงินเหรียญบาทเงิน5 บาทเงิน10 บาทเงินแบงค์20เงินแบงค์50เงินแบงค์100เงินแบงค์พันหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆหนูคิดว่าแบบเงินมาแล้วมันก็หมดน่ะหนูกลัวเงินหมดอ่ะทั้งๆที่เงินอยากเข้าหาหนูเยอะมากเลยแล้วมันก็หมดจริงๆอ่ะหนูคิดแบบนั้นอ่ะหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษนะครูขอโทษการเงินเยอะมากเลยค่ะครูบอกเลยว่าครูขอโทษการเงินเยอะมากเพราะครูใส่พลังงานในเรื่องของการเงินเยอะมากเลย ครูใส่พลังงานเรื่องการเงินแย่มากเลยค่ะครูทำตามที่ครูสิตาบอกค่ะใครบอกว่าวันนี้หนูดูคลิปมหากาพย์20 วันเป็นล้านรอบแล้วหนูยังไม่เข้าใจหนูมาฟังครูนับตังค์พูดนะเดี๋ยวหนูจะเข้าใจ วันนี้มันโคตรเกี่ยวเลย เราต้องเรียนรู้ก่อนเราต้องเรียนรู้เบสิกก่อน ในการเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เช่นกันครูเข้าใจแล้วว่าวันนี้ครูเข้าใจเลยว่าอ๋อทำไมเราต้องดูคลิปมหากาพย์21 วันถ้าเราอยากจะรวยชั่วโคตรถ้าเราอยากรวยชั่วคราวเราไม่ต้องเรียน เราไม่ต้องคิดดีคิดบวกเราไม่ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตอะไรก็ตามแต่เราไม่ต้องเป็นคนดีก็ได้ในการเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ เราไม่ต้องเป็นคนดีแม่งเลยบอกให้เขาซื้อชิ้นเดียว แล้วก็หลอกเขาแล้วก็ทิ้งเขาเอาเงินครั้งเดียวคือจบ อันนี้คือรวยค่ะแต่รวยชั่วคราวคุณไม่สามารถรวยชั่วโคตรได้ แต่คุณนับตังค์ไม่ใช่คุณนับตังค์ไม่เอาคุณนับตังค์อยากรวยชั่วโคตรคุณนับตังค์อยากจะเอาแบบว่า เอาเปลี่ยนชีวิตเลยเราจะทำอะไรเราจะทำทั้งทีเราทำให้ดีที่สุดแล้วครูก็เรียนค่ะแล้วครูก็ทำค่ะแล้วครูก็ขอบคุณค่ะแล้วครูก็ทำตามที่ครูสิตาบอกครูไม่เร่งรัดตัวเองนะครูต้องบอกก่อนว่าครูจะไม่เร่งรัดตัวเอง คนที่เพราะว่าครูเคยเร่งรัดแล้วครูอยากสำเร็จเร็วนะตอนแรกๆครูกระหายเนาะด้วยความจนน่ะนะครูก็กระหายครูก็รู้สึกว่าฉันอยากเอาทีเดียวเอาให้มันแบบฉันอยากเรียนที่มหากาพย์21 วันวันเดียวแม่งให้จบไปเลยน่ะความคิดของครูมันเร่งอ่ะ มันเร่งอ่ะมันไปเร่ง ครูก็เลยย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยเราทำงานอ่ะเป็นลูกจ้างเขา12 ปีมึงยังไม่เร่งเลย มึงยังไม่เร่งเลยแต่พอวันเนี้ยมึงต้องใจเย็นๆมึงต้องเรียนค่อยๆเรียนครูก็เรียนวันละคลิปค่ะแต่ก่อนครูเรียนเลย21 วันครั้งเดียวครูไม่ได้อะไรเลยค่ะครูไม่ได้อะไรเลยจริงๆค่ะแล้วครูก็ไม่เอาค่ะครูก็ เฮ้ยเรียนยังไงให้เห็นผลวะเห็นไหมครูถามตัวเองตลอดว่าเรียนอย่างไรให้เห็นผลวันนี้เหมือนกันทำไมเราเรียนกับครูสิตาเยอะมากเลยเราเรียนกับครูนับตังเยอะมากเลยเราเรียนกับคนที่สำเร็จเยอะมากแต่ทำไมเราไม่ได้อะไรเลย ได้ยุเราได้ความสุขได้ยุเราได้แบบข้อคิดดีๆแต่เราไม่ได้ลงมือทำสักที สังเกตไหมใครเป็นเหมือนครูบ้างวันแรกๆครูเข้ามาครูเรียนครบ21 วันเลยนะวันแรกนะ ครูอยากประสบความสำเร็จไหม ครูอยากมีเงินน่ะ ครูอยากพลิกชีวิตน่ะใครเป็นเหมือนครูบ้าง ใครเป็นเหมือนครูบ้าง ครูกระหายอ่ะครูหิวอ่ะ แต่ครูไม่ได้อะไรเลยครูไม่ได้ทำเลยค่ะ เชื่อไหมวันแรกที่ครูเข้ามาทำอ่ะครูเข้ามาเรียนรู้อ่ะครูไม่ทำเลยเพราะเรามีเอาเวลาไปเรียนอย่างเดียว เข้าใจวันนี้เราเรียนน่ะแต่หนูก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเรียนยังไงให้มีผลลัพธ์เรียนยังไงให้ได้ผลลัพธ์เรียนยังไงให้ขายดีเรียนยังไงให้ขายสินค้าได้เรียนยังไงให้ มันเกิดเลยมันเกิดผลลัพธ์เลย เป็นเหมือนกันค่ะตรงใจมากเลยครูเห็นไหมครูบอกแล้วมันต้องมีคนเหมือนครู มันต้องมีคนเหมือนครูวันนี้ครูจะมาบอกเทคนิคไหนใครอยากรู้เทคนิคว่าเรียนรู้ยังไง ให้มันได้ผลเรียนรู้ยังไงให้มันมีผลลัพธ์เรียนรู้ยังไงให้ขายได้เรียนรู้ยังไงให้ขายดี เรียนรู้ยังไงให้มันสำเร็จ ไหนใครอยากได้สูตรครูนับตังค์เดี๋ยวครูจะบอกนะคะเดี๋ยวครูจะบอก เดี๋ยวครูจะบอกวันนี้เลยนะคะเมื่อวานนะคะเราสร้างร้านค้าของเราเรียบร้อยแล้วถ้าวันนี้เราอยากสร้างรายได้นะคะลูกวันนี้เราอยากสร้างรายได้เราอยากมีกำไรเราอยากมีรายได้บนโลก Facebook ของเรามันง่ายมากมันง่ายมากเมื่อวานใครยังไม่ได้เรียนหนูไปย้อนเรียนนะคะ Day 1นะ Day 1นะไปเคลียร์ร้านค้าของเราไปเคลียร์ ห้างสรรพสินค้าของเราก่อนและอันดับที่2คือการเรียนแล้วเรียนยังไงล่ะเรียนให้ได้ผลลัพธ์เรียนยังไงแล้วหนูจะต้องเรียนอะไรก่อนเดี๋ยวครูจะบอกพวกเรานะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆไม่ต้องเร่งตัวเองลูก วันนี้อย่างที่ครูบอกครูไม่เคยบอกให้เราลงทุนก่อนเหตุสังเกตไหมครูไม่ได้บอกให้เราลงทุนก่อนแม้แต่บาทเดียวครูบอกว่าเรียนก่อน ทำตามครูก่อนอ่ะ Day 1 Day 2เห็นไหม โอเคนะคะ Day 2ค่ะวันนี้ เราต้องเรียนค่ะแล้วเรียนอะไรเบื้องต้นเรียนคลิปมหากาพย์20วันของครูสิตาค่ะเบื้องต้นเลยเบื้องต้นเลยลูกเราต้องเรียนคลิปมหากาพย์20วันของครูสิตาเอาพลังงานบวกๆเข้าหาตัวเอง เอาสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองเรียนคลิปมหากาพย์20วันของครูสิตาแล้วเรียนยังไงล่ะเรียนให้เห็นผลคือเรียนวันละคลิปพอเรียนวันละคลิปพอ หาเวลาค่ะบางคนทำงานประจำหาเวลาค่ะ 1-2 ชั่วโมงเลิกงานอะไรก็ตามแต่ที่เรามีเวลาให้กับตัวเองค่ะแค่ 1-2 ชั่วโมงอาจตีไป2ชั่วโมงแล้วกัน เรียนนะคะเรียนสัก1ชั่วโมง เรียนแค่วันคลิปเดียวลูกเรียนแค่คลิปเดียวนะคะ1ชั่วโมงนี้เรียนเต็มที่และลงมือทำตามครูสิตาเลย1ชั่วโมงหลัง เรียนวันละคลิปนะคะเรียนคลิปมหากาพย์20วันแค่วันละคลิปหลังจากนั้นเรียนหน้าเพจครูสิตาหน้าเพจปัจจุบันครูสิตาครูสิตามาหน้าเพจนะคะไม่ถึงชั่วโมงค่ะน่าจะประมาณ30 นาทีถึง40 นาที เราไปเรียนควบคู่กันพลังงานเบื้องต้นกับพลังงานปัจจุบันประจุเข้าหากันเราจะได้รับพลังเต็มที่ หนูเรียนแค่นี้ถ้าหนูอยากประสบความสำเร็จ หนูเรียนแค่นี้แล้วลงมือทำเรียนควบคู่กันคลิปมหากาพย์21วันเราไปย้อนหลังจริงไม่จริงเราไปย้อนหลังจริงไม่จริงหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราไปเรียนหน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้หรือมาเรียนกับครูนับตังหน้าเพจนี้ได้หมด รับพลังใหม่ๆรับพลังมาใหม่ถ้าวันนี้ฟังดีๆนะลูกถ้าวันนี้ เราฟังเราเรียนรู้แล้วเราลงมือทำแล้วมันเกิดพลังขึ้นมา มันเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาครูบอกเลยค่ะเรียนจนเกิดพลังเรียนจนเกิดแรงบันดาลใจเรียนจนเกิด เราอยากจะทำมันแล้วเรียนจนเรากระสันเรียนจนเราสั่นเมื่อไหร่ที่เรามีแบบนี้ เราสามารถ ลงมือเราสามารถสร้างรายได้ได้เลย เราสามารถสร้างรายได้ได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเรียนแล้วเรายังเฉยๆเรายังเรียนไม่โอเคเรายังเรียนรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้เรายังไม่เข้าใจเรียนจนกว่าจะเข้าใจเรียนจนกว่าพลังงานจะเกิดเรียนจนกว่าฉันจะเอาสำเร็จเรียนจนกว่ามันเกิดพลังอะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่เกิดอย่าพึ่งควักเงินในกระเป๋าออกมาลงทุนเป็นอันขาดฟังครูดีๆนะ ฟังครูดีๆนะครูเกิดจากการเรียนก่อนครูเกิดจากการเรียนรู้ก่อนครูยังไม่เคยล้วงกระเป๋ามาลงทุนเป็น4-5 แสนไม่ ครูนับตังค์ไม่เป็นแบบนั้น วันนี้คุณจะเป็นคนที่มีทุนอยู่แล้วหรือคุณเป็นคนที่ไม่มีทุน ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวเอาตรงนี้ก่อนต่อให้คุณมีทุนมาแต่คุณไม่มีใจคุณมาเพื่อที่จะโลภอ่ะครูก็ไม่ได้เอานะคะครูก็ไม่ได้รับ เก็ตไหมลูก ชัดเจนไหม วันนี้เน้นเรื่องการเรียนรู้อย่างไรให้เกิดผล เรียนก่อน เทคนิคครูบอกไปแล้วครูเรียนแบบนี้ทุกครั้งที่ครูออกมาไลฟ์สดครูเรียนก่อนเสมอ ทุกวันนี้ครูนับตังยังเรียนไหมคะครูเรียนครูมีคอร์สเรียนของครูอยู่แล้ว ครูไปย้อนเรียนรู้กับครูสิตาแล้วครูค่อยออกมาสอนแล้วครูก็ออกมาแบ่งปันมันเกิดพลังอ่ะมันอยากสอนมันคันปากมันอยากไลฟ์สดน่ะหนูเข้าใจความหมายไหม นั่นแหละแล้วครูก็ทำมันครูเรียนค่ะครูเรียนทุกวันวันหนึ่งเรียนแบบกับครูสิตาในคอร์สเป็นชั่วโมงนะคะไม่ธรรมดา ชัดเจนค่ะครูสุดยอดไหมสุดยอดไหม เทคนิควันนี้เราต้องทำแบบนี้ถ้าเราอยากจะสำเร็จอ่ะมันต้องปูพื้นฐานลูกมันต้องค่อยๆสร้างกำแพงไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บแล้วมันจะรวยเลยไม่มีอันนี้ครูต้องบอกด้วยหัวใจจากใจจริงของครูนะ มันไม่มีหรอกลูกใครเข้ามาปุ๊บแล้วไลฟ์สดแล้วมันจะขายดีขายหมดอ่ะเป็นไปไม่ได้ มันต้องค่อยๆสร้างกำแพงกว่าจะมีครูนับตังค์วันในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะมีครูนับตังค์ในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันเพราะครูสร้างกำแพงของครูขึ้นมาครูสร้างความแข็งแกร่งของครูขึ้นมาครูสร้างพลังงานด้านดีของครูขึ้นมาครูลบพลังงานด้านลบออกทั้งหมดครูตีบวกขาดครูแบบเบิกบานขั้นสุดครูไลฟ์สดขั้นสุดครูเรียนรู้ขั้นสุดกว่าจะมีครูนับตังค์ในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครูนึงบอกพวกเราไงถามว่าระยะเวลามันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของเราไหมมันไม่ได้เป็นตัววัดความสำเร็จของเรานะ แต่เราต่างหาก ที่ต้องถามตัวเองว่าวันนี้เราบวกขนาดไหนเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าต่างหากครู5 เดือนครูได้บ้าน ระยะเวลาแค่5 เดือนได้บ้าน หนูเข้าใจความหมายไหมมันเป็นระยะเวลาอันสั้นมากเลยนะ มันไม่เกี่ยวหนูต้องใช้เวลากี่ปีแม่หนูถึงจะมีบ้านไม่เกี่ยวนะครูนับตังค์5 บ้านครูนับตังค์ยังได้บ้านเลย5 เดือนครูนับตังค์ยังได้บ้านเลย ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวอยู่ที่เราบวกขาดเร็วมากแค่ไหนมันเกี่ยวที่เราอ่ะมีพลังงานเร็วมากแค่ไหนยิ่งเรามีพลังงานเร็วนะยิ่งเราบวกเร็วนะยิ่งเราตั้งใจเรียนเร็วนะโอ้โหยิ่งเราลงมือทำเร็วนะประสบความสำเร็จเร็วมากมันไม่เกี่ยวลูก วันนี้เราจะได้รู้สักทีเฮ้ยหนูต้องทำงานออนไลน์แบบ4 ปี 5 ปีหนูถึงจะได้บ้านเหรอมันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวอยู่ที่การเรียนรู้การลงมือทำพลังงานของเรามากกว่า ชัดเจนไหม
ด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัว
สอนดีอะไรขนาดนั้น
ชะตาแข็งขึ้น
ชีวิตสุดปังไม่มีใดความคนกำลังแห่งสอนดีมากแม่
สด
โอ้ครูดีใจด้วยนะใครที่ดูคลิปเนี้ย
ทำเองรวย
เราจะสร้างพลังงานให้ตัวเองเราจะคิดดีคิดบวกได้อะเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับเราสำเร็จเร็วไม่สำเร็จเร็วขึ้นอยู่กับเรานะลูกครูช่วยเราไม่ได้นะครูช่วยเราแค่เป็นใบเบิกทางบวกเราแบบนี้ เก็ตไหมคะ
เมื่อไรจะ แห่ง
ชัดเจนมากแม่2 ปีแล้วค่ะเต็มเต็ม2 ปีนี้นะคะที่ครูออกมาไลฟ์สดนะคะแบ่งปันพวกเรามีอะไรครูบอกพวกเราไม่กักค่ะทุกคนค่ะ ให้ก็คือให้นะคะอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะคะคำพูดไหนที่มันไม่โอเคคำพูดไหนของครูที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงไปครูกราบขอโทษขออภัยด้วยครูไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่ได้มีเจตนาจะว่าใครเลยนะคะไม่ได้อวดร่ำอวดรวยไม่ได้อวดบ้านอวดเงินอวดทองครูไม่ได้อวดค่ะแต่ครูอยากจะบอกพวกเราว่าครูนับตังคนรากหญ้าลูกหลานชาวนาคนนี้เด็กบ้านนอกคนนี้ยังทำได้เลยแล้วทำไมคนอย่างเราจะทำไม่ได้ ครูอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรามากกว่าแต่ครูไม่ได้อวดรวยไม่ได้มีเจตนาจะอวดรวยโอเคไหมคะครูพูดทุกคลิปเขาว่าไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ครูพูดแต่จงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำไปเลยพิสูจน์ไปเลยโอเคไหมคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะสร้างกำไรพร้อมที่จะมีรายได้บนโลกออนไลน์บน Facebook ของเรานะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนับตังค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไร